เมย์
อุ๊ย ตายแล้ว
คัด คุณเมย์ครับ ในบทอะไม่มีตบนะครับ
เออ คือว่าเมย์จำผิดนะคะ
จำผิดหรือว่าจงใจ
เรนนี่จ๊ะคือเมย์จำผิดจริงๆนะจ๊ะ
เพราะคุณนั่นแหละเพราะคุณนั่นแหละเห็นไหมยอมให้เขามาเล่นทำไมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย มันลอกบทฉันน่ะ
แก
ใจเย็นดาวใจเย็น เมย์ ผมรู้นะว่าคุณจงใจอะ
แหมปกป้องกันดีจังเลยนะคะ แล้วตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วล่ะคะ หรือว่า ไป battle กันบนเตียงแล้ว
โอ้ทุกคนครับพักกองก่อนครับ
งานฉันจะพังไหมเนี่ย
นางสกอยรุ่นป้าแกอยากเลยสักข้อหาใช่ไหม
อ๋อแกนี่เองที่เป็นคนแจ้งอีสกอยเยาวชน
คุณปีเตอร์ครับผมว่าเปลี่ยนตัวแสดงดีกว่านะครับอย่างเงี้ยถ่ายทั้งวันก็ไม่เสร็จหรอก
เรื่องของชะนีไม่เกี่ยวกับพวกตุ๊ดพวกเกย์พวกสายเหลืองอย่างพวกหล่อนหรอก
นี่คุณ พูดจาให้มันดีๆหน่อยสิทำไมชอบเหยียดคนอื่นนะคะ
อย่าค่ะอย่าค่ะ ลิซ่าไม่อยากให้คนทะเลาะกันคุยกันดีๆเถอะนะคะ
ตาย ห่วงเพื่อนเหรอหรือว่าอยากลองของแปลกอยากจะลองชิมเนื้อเก้งดูเหรอจ๊ะ แต่ดูจากความแน่นของหน้าแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพวกกวางมากกว่า
ดูพูด
นี่จะตบฉันอีกแล้วเหรอ แกเคยนับบ้างไหมว่าตั้งแต่รู้จักกันมาแกตบฉันมากี่ครั้งแล้ว
เออว่ะ งั้น ไม่ตบก็ได้ เฮ้ยนั่นอะไรอะ
ไหนอะ